Let's celebrate. Let's celebrate. God made it for. Let's dance. Let's dance To the music. To the music. So seven
รวมกับของส่วนกลางเรียบร้อย
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองของผมนี่เน้นเหล็กเลย ข้างบนมีแต่หม้อ กระทะ
เก้า
สิบเก้าจุดเจ็ด
น้ำหนักสำหรับป่าสำรวจ
ทริปนี้เรามารวมตัวกันที่บ้านพี่เสือเจ้าหน้าที่อุทยาน จากนั้นก็ขึ้นรถกระบะเพื่อเดินทางเข้าสู่คลองแสง
ก็ได้นะ
ถึงจุดเริ่มเดินก็เที่ยงพอดี จึงนั่งพักทานข้าวเที่ยงกันก่อน
ไม่ฮัลโหล สายยัดมาตั้งเยอะเอาออกอีก
น้องเจ้าหน้าที่ถึงกับตุนเสบียงใบกระท่อมไปหนึ่งกระสอบกันเลยทีเดียว สงสัยต้องใช้แรงเยอะ
ไปครับผมเริ่มออกเดินทางครับ ตอนนี้ ตั้งขบวนแล้ว
แค่เริ่มเดินก็ลงน้ำกันเลยครับ รอบนี้ผมลองใส่ถุงเท้ากันน้ำดู ดูซิว่าจะรอดไหม ผ่านมาแค่สองคลองเท่านั้น น้องท่าก็มาทักทายกันใหญ่เลยครับผม
นะดูหน้าน้องหน่อย เอ๊มาถึงตั้งแต่คลองสองเลย รองเท้าแตะด้วยครับนี่ แตะพี่หมอ
ถามเขาเดินเส้นนี้บ้างไหมเขาไม่เดินเขาเดินข้างในไอ้ข้างนอกเข้ามา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหอ่ะออกแล้ว
เราจะเดินเลียบตามลำน้ำกันเลย มีหลบขึ้นบกบ้างบางจุด
ตอนนี้เราอยู่ที่ทริปคลองแสงไปทะลุแพห้าร้อยไร่เนาะก็เดี๋ยวมาคุยกับพี่ดุลหน่อยพี่ดุลนี่เป็น คนมาสำรวจเส้นทางไว้แล้วก็วันนี้มาทริปกับเราด้วย มาพี่ดุลพรีวิวหน่อยครับทริปนี้เราจะเจออะไรบ้างเดินการเดินเป็นไงเจอ
น่าจะเดินเลาะน้ำไปเรื่อยๆครับ
อ๋อสบายสบาย
ใช่สบายๆวันแรกจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เออ
วันที่สองอ่ะจะสวยที่สุด
เออ
แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินเปลี่ยนแผน
อืม
เขาบอกว่าจะไปนอนตรงลานโล่งๆลานสัตว์ก็คือจะไม่นอนหน่วย
ลานโล่งๆอืม
อ่า แล้วเดี๋ยวค่อย เรือมารับแล้วออกสุดท้ายวันสุดท้ายเลย
โอเค เอาละครับเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการเดินป่าในครั้งนี้ ก็มีกูรูหลายๆท่านมาด้วยนะ ก็จะได้ความรู้เทคนิคประสบการณ์ที่พี่ๆเขาจะแบ่งปันให้นะผมก็มือใหม่มาวันนี้ มาตั้งใจมาเรียนรู้เต็มที่โอ้โหนุ่นเขาฟันปากกันใหญ่ละ ข้างหน้าก็มีพี่บอย นำแล้วก็มีพี่เจ้าหน้าที่ ไป ดูว่าทริปนี้จะล่วงหรือจะรอด ติดทุกดอก กูเนี่ยเดี๋ยวติดแน่ ต้องก้มต่ำหน่อย กระเป๋าเราสูง เพราะว่าบนหัวเป้เนี่ยเรามีของกองกลางที่เป็นพวกหม้อกระทะอยู่เยอะเลยเนี่ย แล้วก็มีข้าวสาร ทุกคนนะครับที่มานอกจากหนึ่งไม่มีลูกหาบแล้วก็ยังต้องรับผิดชอบของกองกลางด้วยนะก็คือทั้งอาหารแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ทุกคนต้องช่วยช่วยกันแชร์กัน นี่ทุกคนก็ไม่มีใครแบกเบาครับ หนักทุกคน แต่ว่าสนุกแน่
ระหว่างทางเราก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ฟันเปิดทางกันหน่อย เพราะว่าป่ารกและดิบมากๆเลยครับ
ตรงนี้ยังสวยโอ้โหน้ำไหลสวยมากไงบ้าง สีสด <laughs> มาเจอน้ำตกแล้วโอ้ย ลงไปแล้วครับหนึ่งท่าน <laughs> โดดลงไปแล้ว
อุ้ย นี่เยอะบ่ฮะ ฮะ นะ
เชด สวยสวย
เห็นไหมล่ะพอเจออย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาตัวใหญ่มา
เออ
ถึงตอนนี้เท้าผมยังแห้งสบายอยู่ครับ
อันนี้จริงอันนี้จริง
มาดูมาดูไม่ไม่ไอ้ข้างนอกอะมันเปียก
อ่าแต่ข้างในไม่เปียก
ข้างนอกมันเปียกใช่ข้างในยังสบายอยู่เลย
อ๋อ อ๋อ พรุ่งนี้ยืมได้ไหมพรุ่งนี้ยืมลองได้ไหมแล้วเอาของเราไป
ข้างใน <laughs> อ่าเออ แห้งอยู่เลย
เออว่ะ
เออบอกแล้วได้ชิวอ่ะการจริง
อันสิ
ตลอดทางเนี่ยสมาชิกก็จะมีการดูแลและช่วยเหลือกันในการข้ามอุปสรรคต่างๆ
นี่ โอ้โห
เอาบนนู้นบนนู้น อ่า
ก้มก้มเด้อก้มเด้อ น่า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 
ก้มอีก ไม่แล้วปีกหมวกมันปิดพอดีถ้าไม่ก้มนี่หัวแตกเลยนะไป
จุดพักที่สองของเรานี่เลยโอ้โห ริมน้ำตกแบบนี้ สวยมากไม่ใช่ริมน้ำตกดิกลางน้ำตกเลย มาสัญญาณบอกขึ้นเป้เราก็เตรียมตัว เดินทางต่อครับผม
จังหวะนี้ก็เดินขึ้นมาบนเนินที่รกมากๆ มองลงไปเนี่ยเห็นน้ำตกที่สวยและสดชื่นมากๆเลยครับ
สวย
เดี๋ยวมาก
เดี๋ยวข้างหน้ามีน้ำตก
นี่แหละ
เนื่องจากที่เราเดินตามด่านสัตว์หรือทางที่สัตว์ใช้เดิน ก็จะได้พบกับร่องรอยมูลสัตว์และรอยเท้าเป็นจำนวนมากเลยครับ
ครับผมระหว่างทางที่เราเดินมาตอนนี้ก็เป็นเวลาทั้งสิ้นประมาณสามชั่วโมงก็เดิน ป่าสลับกับข้ามน้ำมาเรื่อยๆสลับไปสลับมาก็คือตามน้ำมาเรื่อยๆมาถึงจุดนี้ก็เป็นจุดแคมป์หนึ่งของครั้งที่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้เราจะไม่ได้พักกันที่นี่ เพราะว่าพี่ๆเขาจะให้ไปไกลกว่าเดิมก่อนถึงจะ เป็นแคมป์หนึ่งนะครับแต่ว่าจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยเหมือนกันคือจะเป็นช่วงที่มี นี่ครับทางน้ำ สายนี้สายนี้มาบรรจบกันเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงเอาเป็นแคมป์หนึ่งในครั้งก่อนเนาะเออตรงนี้
มันมี
สวยมาก
น้ำตกเก้าชั้นอยู่ตรงนู้น
อ่ามีน้ำตกเก้าชั้นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณไปดู
อ่า อ่า ไปไปดูน้ำตกกัน ครับวางเป้แล้วก็เข้าไปดูพี่ๆเขาบอกว่าเขาเคยเห็นแล้วแนะนำให้ไป โอเค ลุย เออลงน้ำเลย ลึกนะตรงนั้นลึกนะต้องขึ้น เป็นไงครับผมจุดนี้
สวยมากครับผม เย็นมาก
<laughs> เออโดดกันมันเลยนี่ตากล้องเรา
ทริปนี้เป็นทริปที่ เปียก ไม่มีแห้ง
<laughs> น้ำตกน้อยๆ
การนี้คือผมจะถือกล้องแล้วไต่ขึ้นไปบนเนิน แต่ดันลื่นตกลงมา ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
เย็ดโด ไม่ขึ้นแล้ว <laughs> อุ้ย ดีไม่เจ็บ
เดินอีกหน่อยแล้วก็มาถึงจุดแคมป์หนึ่งครับ ต้องปรับสภาพพื้นที่กันนิดนึงเพื่อให้ผูกเปลได้
โคตรชอบอ่ะ ไอ้เหี้ยของแท้ว่ะ ของแท้ว่ะ เออทำเออทำฟืนเลย
บรรยากาศที่นอนเราแคมป์หนึ่งก็เป็นแบบนี้ครับ เอาเปลมาผูกแบบนี้ แล้วก็มีราวแขวนของเออ ส่วนด้านบนนี้ก็คือ tarp เราจะเปิดไว้แบบนี้ก่อน เพราะว่า บรรยากาศน่าจะฝนไม่ตกกลางที่เราแบกมา เหล็กทั้งนั้น โอ้ยหม้อ ชาบูได้เลย คือ เดินคนอื่นเขาเป็นอาหารก็เดินไปก็เบาไปเรื่อยของเรา เท่าเดิม ครับ
บรรยากาศของแคมป์หนึ่งของเรากันครับ แล้วก็ถึงเวลาทำอาหาร
โคตรคม ดูดิ
รีวิวรีวิว
เนี่ยรีวิว
Yaksa หั่นไก่
เออ Yaksa แม
มาทำงานมาทำงาน
่
หั่นไก่ค่ะ หมอนนี่เลยเก้าอาทิตย์ มันใจ
เป็นงานศิลปะงานศิลปะ
เรา
แต่แล้วเนี่ย
ช้อนมีอยู่นะ
จบจบพี่
เห็นไหมพี่
อันนี้เราฟันเพื่ออะไรครับบัง
ปิดทางปิดทางสัตว์ไว้ทางเดิน
อ่า เอ
เขาเรียกด่าน
ปิดด่านสัตว์
ด่านก็คือทางเดินสัตว์
เออ
เราก็ปิดไม่ให้เขาเข้ามา
เออเพื่อความปลอดภัย ทั้งเราและเขา
ตื่นแล้วครับผมเช้านี้ บรรยากาศตอนเช้า เริ่มสว่างแล้ว เมื่อคืนก็นอนอุ่นดีครับถุงนอนเนเจอร์ไฮ สบายมาก นะครับเมื่อคืนเราก็นอนข้างลำธารแบบนี้เลย บรรยากาศคือนอนฟังเสียงน้ำไหล ทั้งคืน ทริปเดินป่าแบบนี้ข้อดีก็คือมีน้ำใช้อยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าน้ำที่เราจะใช้ดื่มเนี่ยก็ไม่สามารถดื่มตรงๆจากน้ำในลำธารแบบนี้ได้ เพราะว่าแม้จะใสก็จริงดูสะอาดก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีไข่พยาธิหรือว่ามีแบคทีเรียอะไรที่เป็นอันตรายต่อเราได้นะครับ ก็คือก่อนจะกินจริงๆ เราก็ต้องมาต้ม ถ้าเกิดเราจะทำอาหารอยู่แล้ว หรือ ถ้าเราไม่ต้มก็จะมีอุปกรณ์การกรองน้ำนี่แบบนี้ อันนี้ก็คืออุปกรณ์การกรองน้ำที่ แคมป์กลางเรามีนะครับผม แต่จริงๆส่วนตัวผมก็จะมีขวด กรองอีกอันหนึ่งที่ใช้ส่วนตัว แต่ว่าแคมป์กลางก็จะมีแบบนี้ ที่จะสามารถมาเติมน้ำเอาไว้ดื่มได้ครับ ข้อดีของการขึงราวแบบนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดของเราจะถูกแขวนไว้ไม่ติดกับพื้นแล้วก็จะป้องกันพวกแมลงหรือ สัตว์ต่างๆเนี่ยที่จะเข้าไปอยู่ได้แล้วก็เอาอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยห้อยไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะทำให้ จัดการเป็นสัดเป็นส่วนเราไม่ลืมของครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังคุยเรื่องเส้นทางการเดินกันอยู่ครับ ส่วนเราหุงข้าวเสร็จก็มาเตรียมไว้ครับผม ช่วงนี้ขอแวะขายของก่อนนะครับ มีดเล่มแรกคือ Yaksa ไกรลาด ส่วนเล่มที่สองเนี่ยคือ Yaksa เวนอมครับ ทั้งคู่ทำจากเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ต้านสนิมครับผม
เอาไหมข้าว
ได้เวลาทานอาหารเช้ากันครับ
นะครับกินข้าวเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เก็บของแล้วก็ เดินทางกันต่อครับผม เป้หนักไม่ว่ามันสูง มุดยาก
ระหว่างทางพี่ผู้หัวหน้าเผ่าของเราก็จะดู จี พี เอส และวางแผนเส้นทางคู่กับเจ้าหน้าที่ตลอดเลยครับ
แปดร้อยอ่ะเราไม่ขึ้นไอ้ยอดนี้เห็นปะไอ้ตอนตอนที่เรามา
จุดนี้คือน้ำตกรสลิน อ๋อ หลังจากน้ำตกรสลินแล้วก็จะดันขึ้นเนินนู่นอย่างชัน
ต้องรีบค่อยๆไปตาม step ไปแหละเดี๋ยวเขาก็ไปรอข้างบนอยู่ดี เร่งไม่ได้หรอกมันขึ้นเขา จากป่ากล้วยแล้วไปต่อป่าไผ่อะ
ว่ามันเป็นเถาวัลย์น้ำ
วิธีจำก็เหมือนเราจำคนอ่ะถ้าจำปอเจอปอที่ไหนก็ต้องเห็นนะเดินในตลาดก็ต้องเห็น
เออ ใช่ โอเค
เมาอ้วกแตกอยู่ก็ต้องรู้ว่าเป็นปอ จำไอ้นี่ก็เหมือนกัน
เออ
ถ้าเราเห็นนี่ปุ๊บเราจับแล้ว
ครับ
แล้วเราก็จำหมายถึง
เออ
เรามีความสามารถในการจำลักษณะ
อืม
เออ
โอ
แต่ถ้าเราได้กินด้วยอ่ะมันจะครบวงจรว่าจำแล้วก็เทสด้วย
้ อ่า อ่าอ่า อืม
ไอ้นี่เถาวัลย์น้ำเถาวัลย์น้ำ นี่เถาวัลย์น้ำเดี๋ยวค่อยๆออก
ผมก็จืดเลยนะ
เสร็จ
น้ำก็จืดเลย มันจะตัวลายๆนะ
นี้เป็น
ดันเนินกันยาวๆครับ ความชันนี้ ชันมาก
ไม่ไม่ได้ตัดขึ้นแบบนี้นะเมื่อกี้คือ เนี่ยจากเส้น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 ขึ้นอย่างนี้เลย ใช่
ก่อนหน้านี้ เราเดินบนสันเขามา แล้วก็เดินข้ามมาลงมาแล้ว มาเจอ ร่องน้ำเหมือนเดิม
น้ำน้อยๆเนี่ย
ร่องน้ำน้อยๆ
เฮ้ยแต่มันก็ลงโอเค
ใช่ใช่เพราะลงคนละฝั่งกัน
จุดนี้พี่ปอชี้ให้ผมดูร่องรอยของกระทิงที่ลงมาเล่นโคลนครับ
นี่ใหม่ๆเลย จะเป็นถึงนู่นเลย
เสน่ห์ของทริปสำรวจคือการค้นหาเส้นทางใหม่ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าทางที่เราไปมันจะตันหรือเปล่าบางทีก็ต้องเดินย้อนกลับมาเส้นทางเดิมเพื่อจะหาเส้นทางเดินที่ดีที่สุด
เดินย้อนเดินย้อนไปหักบน
ปูปูปาดไปดิ ปาดที่มัน ถอยถอยถอยหลังไปบน
ถอยหลังครับถอยหลังครับเดิน
เดินโคตรมัน
เส้นทางที่เราเดินวันนี้ก็จะเป็นเส้นทางใหม่ที่พี่ๆเขามาสำรวจนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเขาบอกว่า ไปอีกทางหนึ่งมันค่อนข้างจะอันตรายมากๆครับก็เลยลองมาเส้นทางใหม่ก็แน่นอนว่าเส้นทางใหม่เนี่ยมันก็มีอะไรที่ยังไม่เคยเจอไม่เคยพบอีกหลายอย่างนะครับก็อาจจะต้องมีการวางแผนค่อยๆแกะ รอยช้างแล้วก็ มองเนินไปเรื่อยๆครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของป่าสำรวจนะ
พี่ปออะไรอะไรอะไรรักไม้ เจ้าหน้าที่เขามองทางมองลายอยู่ ได้ แต่ตรงนั้นมันนิดนึงนิดนึง ไม่ได้ก็จะไปตามบังเลยค่ะ
ได้พี่ปอง่ายกว่า
ไปทางนู้นใช่ไหมครับโอเคครับ โอเค
ไม่ใจร้อนใจเย็น มันเอากระป๋องตีหน้า
ของข้าวด้วย
คือที่ที่เราอยู่ แล้วดูที่ที่เราจะไป โอ้โห ดิ่งเลย นู่นครับที่เราจะไปตรงนู้น ดิ่งลงไปจุดนี้นี่คือจุดที่ อันตรายที่สุดเลย
มาถึงจุดนี้ผมไม่สามารถถือกล้องได้แล้วครับก็เลยเอากล้องเนี่ยติดอกไว้
อ่ะจับสองมือทีเนี้ยจับสองมือ
ต้องใช้สองมือเพื่อดึงเถาวัลย์และรากไม้และโรยตัวลงไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวข้อเท้าเสียดึงมาอย่าปล่อยมือเด็ดขาด
ต่อไปก็ถึงคิวผมแล้วครับ
แล้วนี้เราลัดลงขวา
ดิ่งลงมา ก็มาเดินตามน้ำ
เจ้าหน้าที่ชวนดูฝูงปลาตัวใหญ่แล้วก็บอกว่าถ้ามีแหนะสบายไปแล้วคืนนี้
แล้วเราก็ออกเดินกันต่อครับ เพื่อไปถึงจุดแคมป์ที่สอง เอาละครับได้จุดแคมป์แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดแคมป์ของเรา นี่ริมน้ำ แบบนี้เลย ส่วนแคมป์กลางก็โน่นจะอยู่ตรงลานริมน้ำตรงนู้นเลย นี่พี่ปอนอนอยู่ข้างผม ตรงนี้เล็งต้นไม้ต้นนี้ กับ ต้นนี้อ่าโอเคเซตแคมป์ set up เปลเรียบร้อยครับผม เอา ของส่วนกลางเอาไปให้ส่วนกลางอันนี้ ส่วนกลางของผมก็ มี ไก่รวน กุนเชียง แคมป์กลางละริมน้ำเลยครับ นี่ หมู่บ้านลำปาง นี่เราย้ายลำปางมาอยู่สุราษฎร์กันแล้วใช่ไหม
ใช่
มาทำอาหารเย็นกันครับ
เปรี้ยว
พี่ปอบบางบอก
อ๋อเดี๋ยว
เอาอะไรบ้าง
สวัสดีเช้าเดินทางวันที่สามครับผมวันนี้เราจะ เดินกันระยะทางค่อนข้างไกลนะ แล้วก็เมื่อคืนก็ หลับค่อนข้างสนิทตอนนี้เวลา เจ็ดโมงครึ่ง บรรยากาศรอบๆข้างนอกนอนสบายๆอยู่ในถุงนอนอุ่นๆ แล้วก็มีเสียงแมลงอย่างนี้ทั้งคืนเลย มาดังเพิ่มขึ้นอีกตอนเช้านี่แหละ โอเคเดี๋ยวเราออกไปทำภารกิจล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ เก็บของหุงข้าวกัน นี่ครับพี่ปอมาก่อไฟไว้ให้แล้ว ก็เตรียมหุงข้าว
นี่กาแฟช่วย
หน้าที่อีกอย่างหนึ่งของผมคือกรอกน้ำใส่เครื่องกรองน้ำเอาไว้ดื่มในแคมป์ครับ
ตรงนี้มีสภากาแฟ
ตอนนี้ผมชักชินกับน้องทากไปแล้ว ภารกิจต่อมาผ่าไม้เอาไว้หนีบไส้กรอกย่างครับ
แล้วนั่งได้เลยฝั่งนู้นอ่ะ ดูก่อนว่า มี
ระหว่างรอทุกคนพร้อมออกเดินทางมานั่งเล่นที่ ริมน้ำก่อน ชิวๆ
ใครยังไม่มีน้ำไหม
ไปครับพร้อมแล้วออกเดินทาง
การเดินวันนี้ดูจะยากสักหน่อยครับ เพราะว่ามีไม้ล้มขวางทางเยอะมาก และการเดินลุยน้ำที่มีหินลอยลื่นๆ ก็กินแรงเอามากๆครับ
หน้ามืดอยู่แล้วแดดโหแบ็คขนาดนี้
หลายจุดก็ทั้งชันและลื่นอันตรายมากๆ ก็ต้องช่วยเหลือกันตลอดทางเลยครับ
ยืนเลยยืนเลย เอาเลือกข้างนี้หน่อย
ระหว่างทางเปิดร้านครับ โอ้โห ลูกค้านี่รอแช่
ในป่ามีเซเว่น
โอ้ลูกค้าร้านกาแฟหนาแน่นมาก ร้านน้ำนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวประชันกันสองร้าน ส่วนนี้ร้านกาแฟ ร้านกาแฟลูกค้าเยอะเว้ย โอ้มีร้านน้ำท่อม คนรอคนรอกินข้าว จะตักไปต้มกาแฟ ต้องเดินมาตักตรงนี้เลย
อันนี้เดือดแล้วแหละแต่ว่าคน กินเลยกินเลยครับกินเลย
ชื่อปอเจ้าของ ช่องอเดนะครับ
คุณพามาอะไรครับเนี่ย ฮะ มันใกล้เคียงกับปีนตึกเลยนะเนี่ย
ตรงนี้ผมเห็นใบเฟิร์นสีฟ้าๆสวยดี งงเหมือนกันว่าทำไมเป็นสีแบบนี้ และเราก็มาถึงจุดสามแยกของน้ำแล้วครับ
วู้ฮู้ โอ้ย โคตรสวย โอ้ยไปยืนตรงนั้นคือมุมแบบ โคตรได้อ่ะบังไป มุมนี้คือสุดมาก
ชื่นชมความงามได้ไม่นานก็ต้องไปต่อแล้วครับ
ข้อดีของเทลน้ำนอกจากมีน้ำใช้น้ำดื่มแล้วก็ยัง คลายร้อนได้ เราเดินร้อนๆก็ลงไปแช่น้ำเลย แต่ทุกน้ำทุกคลองก็มีทากตลอดเลยครับ
ยาวไหม
<laughs> เดินอย่างมัน
ยาวไหม ยาวเลยบอกแล้ว น้ำล้วน
รู้สึกร้อนก็ลงน้ำครับพี่มีนบอกเล่นดำน้ำไปเลยพี่ไปกันครับ เดินตามรอยโหรอยช้าง รอยสัตว์เพียบเลย โอ้รองเท้า รองเท้าหลุด รองเท้าหลุดโอ้ จมลงไปทั้งขาเลยมันมัน อย่างนี้ดิน มัน เละนะ อุ๊บ อุ๊บ ต่อไปเราก็จะมาทะลุแพ ห้าร้อยไร่เขื่อนเชี่ยวหลาน อย่าบอกนะ ฉันต้องข้ามคลองนี้เลย ดอกนี้ต้องย้อนกลับ ไปต่อไม่ได้ ย้อนกลับ โอ้โห ทะลุไปดิ วู้ฮู้
สตาร์ทเรือ สตาร์ทเรือ
ไปแก้วมาไป โน่นจะได้อยู่นู่น
ช่วยบอกว่าทำอะไรด้วยวันนี้มึงอ่ะ เอ่อแกงคั่วเห็ดแครงต้มยำปลากระป๋องยำปลา
ปลาเค็ม
เค็ม
ยำกุนเชียง
ยำ กินข้าว
โดนบล็อกทุกคนเลย แต่พี่นึกถึงมาก่อน
เช้าเดินทางวันสุดท้ายแล้วครับ วันนี้เราก็จะเดินทางออกจากป่านะครับ โดยการ นั่งเรือออกไป เมื่อวานมาถึงแคมป์ก็เกือบมืดแล้วนะ ก็เลยไม่ได้เก็บบรรยากาศในแคมป์ของแต่ละคน เดี๋ยวออกไปดูกันว่าบรรยากาศด้านนอกเป็นยังไง อันนี้ก็เปลผมนะครับ เมื่อคืนลมค่อนข้างแรงก็เอาอยู่สบาย นอนสบายดี นี้ เปบังเบส แล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆ ตรงนี้ก็สวยครับ ภูเขาหินปูน นี่คือเขื่อน เจ้าหน้าที่ก็นอนอยู่ตรงนู้น
เก็บของเสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมตัวเดินทางขึ้นแพตอนนี้ทุกคน พร้อมแล้วบรรยากาศทะเลในตอนนี้เราจะไปขึ้นเรือกลับกันครับ เรือรออยู่นู่นแล้ว
บรรยากาศทะเลในในเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยก็สวยจนลืมความเหน็ดเหนื่อยไปหมดเลยครับ ของที่เหลือเราก็ฝากให้พี่เจ้าหน้าที่ไว้ใช้ต่อไปครับ
พี่พี่เลือกดูเอานะ
จุดนี้ก็คือแพห้าร้อยไร่เก่า ต่อเรือกันครับ น้ำสาดเย็นสบาย
นะครับ ตรงนี้อุทยานแห่งชาติเขาศกก็ปิดคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ทริปปลายแสงทะเลในค่าใช้จ่ายคนละ ห้าพันห้าร้อย บาทไม่รวมค่าเดินทางมาถึงบ้านพี่เสือ ลองมาหาประสบการณ์กับป่าใต้กันสักครั้ง รับรองไม่ผิดหวังเลยครับ